ปตท.โดยโครงการระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติบนบกจากบางปะกงไปโรงไฟฟ้าพระนครใต้จัดกิจกรรมสุขภาพดีเคลื่อนที่สู่ชุมชนพื้นที่ตำบลบางปะกงอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ที่เทศบาลตำบลบางประกงพรหมเทพรังสรรค์อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะนายพลวัฒน์สว่างอารมณ์นายกเทศมนตรีตำบลบางประกงพรหมเทพรังสรรค์เป็นประธานเปิดกิจกรรมสุขภาพดีเคลื่อนที่สู่ชุมชนโดยมีนายอุทัยมหิทธิมหาวงศ์ผู้จัดการฝ่ายสนับสนุนโครงการบริษัทปตท.จำกัดมหาชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนในพื้นที่ตำบลบางปะกงเข้าร่วมกิจกรรมค่ะโครงการระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติบนบกจากบางปะกงไปโรงไฟฟ้าพระนครใต้ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมสุขภาพดีเคลื่อนที่สู่ชุมชนค่ะให้กับผู้นำและประชาชนในพื้นที่ตำบลบางปะกงอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งชุมชนที่มีพื้นที่โครงการระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติบนบกจากบางปะกงไปโรงไฟฟ้าพระนครใต้ผ่านกิจกรรมสุขภาพดีเคลื่อนที่สู่ชุมชนเพื่อแสดงถึงความห่วงใยและใส่ใจสุขภาพของประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่โครงการระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติบนบกจากบางปะกงไปโรงไฟฟ้าพระนครใต้รวมทั้งเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมและชุมชนในด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพอนามัยซึ่งได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลจุฬารัตน์สามอินเตอร์มาให้บริการทางการแพทย์พร้อมบริการตรวจระดับน้ำตาลในเลือดตรวจโรคทั่วไปตรวจสายตาตรวจสมรรถภาพทางปอดตรวจสมรรถนะการได้ยินและการบริการจ่ายยาสามัญทั่วไปนอกจากนี้ยังมีบูธกิจกรรมเกมสนุกๆสำหรับเด็กๆที่มาร่วมงานด้วยค่ะ
ผมรู้สึกว่าโครงการของปตท สุขภาพเคลื่อนที่ ที่ดีนะครับรู้สึกว่าดีและอย่างหนึ่งรู้สึกว่า ชาวตำบลมะกง ก็มีความสุข เห็นปตทได้สนับสนุนสิ่งดีๆให้กับชุมชนของเราเรามีโอกาสดีๆอย่างนี้ครับมีน้อยมากนะครับที่จะมีโอกาสดีๆแบบนี้นะครับก็อยากจะให้ ชาวตำบลบางปะกงหรือใกล้เคียงนะครับได้มา ตรวจสุขภาพกันนะครับวันนี้ผมรู้สึกว่า ดีใจแทนกับชาวบ้านนะครับที่ปตท ให้ความสนับสนุนกับหมู่บ้านเรานะครับ